พิธีกรรมเมื่อ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาในการลงคะแนนเลือกหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่แทนนางสาวแพทองธารชินวัตรที่ไขก๊อกแบบข้างๆคูๆหลังจากเธอวางแคมเปญยกเครื่องเพื่อไทยยกเครื่องประเทศไทยเป็นจุดขายเมื่อหลายวันก่อนแต่มันก็ไม่ปังเพราะข่าวดังและปังกว่าคือการที่เธอขายก๊อกหัวหน้าพรรคคนที่ 8 แบบดื้อๆในเวลาถัดจากนั้นในว่าเป็นการป้องกันความเสี่ยงหากเธอยังเป็นหัวหน้าพรรคต่อไปนั้นเธออาจโดนร้องเรียนข้อหาขัดจริยธรรมร้ายแรงอีกคราวในการลงนามส่งผู้สมัครสสด้วยลายเซ็นของเธอเองและอย่าลืมรอยช้ำคลิปเสียงอังเคิลที่ยังหลอนเธอไปอีกนานแสนนานจนตอนนี้เธอแทบไม่ยอมออกมาจาก safe zone ดังนั้นการขยับไปยืนหลังม่านเพื่อสั่งการของแพทองธารและปล่อยรายชื่อผู้บริหารพรรคชุดล่าสุดที่ไม่มีนามสกุลชินวัตรแปะในโผนั้นอาจล้างภาพจำตระกูลชินวัตรในการเป็นเจ้าของพรรคสีแดงออกไปได้บ้างแต่ความจริงเพียงหนึ่งก็คืออำนาจสูงสุดในพรรคนั้นเธอในนามตัวแทนตระกูลชินยังกุมสภาพดูแลพรรคแบบเต็มร้อยนั่นเองย้อนเวลาไปวันวานหลายคราวแล้วนับแต่การยึดอำนาจตั้งแต่ปี 2549 และปี 2557 การถอดบทเรียนของคนในพรรคสีแดงตั้งแต่พรรคไทยรักไทยพลังประชาชนและเพื่อไทยว่าจังหวะที่สะดุดนั้นเพราะชนชั้นนำในสังคมไทยไม่ไว้วางใจชินวัตรแฟมิลี่บนเวทีการเมืองยามนั้นพบว่าพรรคสีแดงมีการเปลี่ยนคนให้คนนอกตระกูลขึ้นมานำพรรคบ้างในบางครั้งคราว แต่ความจริงอีกชั้นหนึ่งคือตระกูลชินไม่เคยไว้วางใจคนอื่นในการนำพรรคเช่นกัน ดังนั้นสังคมจึงพบภาวะการเข้าๆออกๆของคนนอกและคนในตระกูลชินบนบทบาทเบอร์หนึ่งของพรรคสีแดงจำนวน 8 คนในช่วงที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่ใดๆเลยดังนั้นเพื่อไทยการละครองค์นี้ที่บังเกิดมันคือฉากหน้าเพื่อลวงตาสังคมและแก้เกมการเมืองในยามนี้เพราะแท้จริงแล้วชินวัตรแฟมิลี่ยังกุมสภาพเต็มร้อยโดยอ่านบทบาทที่แพทองธารยังคงสวมบทหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยไว้นั้นเนื้อแท้ก็คือหัวโขนนี้เป็นภารกิจหลักที่เธอจะประสานสารพัดมุ้งในพรรคมิให้เลือดไหลหรือย้ายออกไปอีกเพราะเลือดใหม่ที่จะมาเสี่ยงดวงกับพรรคสีแดงในยามนี้นั้นน่าจะหายากเต็มทนว่ากันว่ายามนี้แพทองธารขอยึดการวางคนและแนวทางบริหารพรรคไว้ในมือจากหลักมุ้งในชินวัตรแฟมิลี่เพื่อยกเครื่องลดความขัดแย้งภายในพรรคสร้างภาพลักษณ์ใหม่และหลายมุ้งของตระกูลชินวัตรเคาะชื่อไว้กันตั้งแต่ไก่โฮว่าคนของใครควรจะวางไว้บนตำแหน่งไหนบ้างโดยหัวหน้ามุ้งนาตาชาแห่งอาคารเลขที่ 197 ถนนวิภาวดีเป็นคนเคาะชั้นสุดท้ายในการวาง 29 คนเป็นคณะกรรมการบริหารพรรคชุดนี้เริ่มตั้งแต่หัวหน้าพรรคคนที่ 9 จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ชายวัย 50 ปีเป็นสสเชียงใหม่ 5 สมัยเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและเป็นสายตรงชินวัตรแฟมิลี่ที่ทุกคนไว้วางใจในตอนนี้และปลอบใจสมพงษ์อมรวิวัฒน์บิดาของเสี่ยหนิมที่ขายก๊อกจากพรรคไปหมาดๆหลังจากสมพงษ์ที่เคยเป็นหัวหน้าพรรคสีแดงมาช่วงหนึ่ง ขัดใจคนในชินวัตรแฟมิลี่บางคนที่ล้วงลูกว่าที่ผู้สมัครสสภาคเหนือแบบไม่ให้เกียรติกัน ภารกิจลับของเสี่ยหนิมคือ ดึงยอดสสในภาคเหนือตอนบนจากพรรคสีส้ม คืนกลับมาให้ได้มากที่สุด และบล็อกการทะลวงของพรรคกล้าธรรมให้ได้ เพราะปี 2566 เสี่ยหนิมรับงานดูแลยอดสสภาคเหนือตอนบนหลายพื้นที่ โดยเฉพาะนครพิงค์ที่มี 10 สสว่าห้ามพลาด แต่พรรคสีแดงคว้าได้แค่2 สสเท่านั้น จนพรรคสีแดงเสียจังหวัดเชียงใหม่ ในฐานะเมืองหลวงของพรรคไปให้ค่ายสีส้ม และหลายเขตในจังหวัดอื่นๆของภาคเหนือนั้นพบว่า บ้านใหญ่ อดีตสสหลายสมัยพ่ายแบบงงกันทั้งบาง ส่วนยอด 200 สสที่เสี่ยหนิมกล้ามั่นใจว่า 10 ล้านเสียงยังไม่ปันใจ และจะให้พรรคสีแดง comeback มาสานต่อนโยบายรัฐบาล ที่ยังไม่สำเร็จในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา เช่น เงินดิจิทัล 10,000 บาทนั้น น่าสงสัยว่าเสี่ยหนิมคงพูดไปงั้นๆ และฝันกลางวันหรือไม่ เพราะอย่าว่าแต่คนทั่วไปเลยจะไว้ใจ แม้แต่แฟนพันธุ์แท้ชาวสีแดงยังส่ายหน้า ดังนั้นโอกาสเป็นพรรคอันดับ 3 และ 4 บนเวทีของการชิงสสงวดหน้า คืออันดับที่พรรคสีแดงพอจะทำได้มากที่สุด ส่วนโอกาสที่เสี่ยหนิมจะเป็น1ใน3แคนดิเดตสร1นั้น เอากันตรงๆ น้อยยิ่งกว่าน้อย และเลิกฝันได้เลย แม้จะเป็นหัวหน้าพรรคก็ตาม ส่วนรายชื่อแคนดิเดตหัวหน้าพรรคคนอื่นๆ เช่น นายจาตุรนต์ฉายแสง นายสุทินคลังแสง นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนั้น คือเป้าหลอกทั้งนั้น เริ่มจากเดอะออยณ8ริ้ว พบว่าคนเดือนตุลาผู้นี้เคยเป็นรักษาการหัวหน้าพรรคไทยรักไทย ประธานยุทธศาสตร์พรรคไทยรักชาติ และจาตุรนต์เคยจะแยกตัวจากชินวัตรแฟมิลี่ โดยเตรียมตั้งพรรคเส้นทางใหม่กับณัฐวุฒิใสเกลือ แต่ก็ไปไม่รอด จนต้อง comeback พรรคสีแดง การโดนโยนชื่อมาเบียดเสี่ยหนิมนั้น เอาเข้าจริงแล้ว ชินวัตรแฟมิลี่ก็คงไม่ไว้วางใจให้จาตุรนต์ขึ้นเบอร์หนึ่งแน่นอน เพราะควบคุมยาก แต่มิให้เสียน้ำใจ และใช่ว่าตระกูลฉายแสงเป็นคนอื่นไกล พรรคได้มอบหมวกประธานยุทธศาสตร์พรรคให้จาตุรนต์ไว้เฉิดฉายออกสื่อเป็นการปลอบใจ ส่วนสุทินคลังแสง อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และคนการเมืองจากมหาสารคามนั้น แม้จะมีภาพลักษณ์ดี และไม่เคยแปรพรรคนับแต่เป็นสสครั้งแรกในปี 2544 กับพรรคไทยรักไทย แต่ใช่ว่าสุทินจะ popular นัก และยังมีข่าวว่าใกล้สละเรือหลายละลอก บวกกับข่าวลือในพื้นที่ว่า คนในแวดวงคลังแสง แตะมือกับวัยรุ่น 888 จ่อบุกเวทีการเมืองใหญ่ในเวลานี้ ทางด้านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว อดีตหัวหน้าพรรคคนที่ 7 ก็ไม่ใช่ตัวเลือกอย่างแน่นอน เพราะหน้าช้ำในปี 2566 ช่วงพลิกลิ้นหักดิบกับพรรคก้าวไกล ในการฟอร์มครม.เศรษฐาทวีสิน จนเครดิตอดีตดาวสภา ดาวเด่นแห่งปีที่สื่อมวลชนตั้งให้ สลายไปโดยพลัน และหากดันนายแพทย์ชลน่านมายืนแถวหน้าของพรรคสีแดงอีกคราวนั้น นับว่าคลังสมองของพรรคคงต้องไปปรับทัศนคติกันยกทีม นายประเสริฐจันทรรวงทอง comeback เป็นเลขาธิการพรรครอบที่2 ชายวัย 65 ปีจากโคราช เป็นคนในสายเฮียเพ้ง พงศักดิ์รักตพงษ์ไพศาล ที่ชินวัตรแฟมิลี่เรียกตัวกลับพรรค หลังเฮียเพ้งวางมือไปแล้ว แววว่าเฮียเพ้งถูกนำมาคานกลุ่มสองมิตร โดยเฮียเพ้งโดนวางบนหัวจ่ายตอนหาเสียงในปีที่รับงานมา ผ่านการเดินจังหวะของประเสริฐนั่นเอง ส่วนรองเลขาธิการพรรคประกอบด้วย ลินทิพรวรินทร์วชราโรจน์คนใกล้ชิดนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดช จิรวัฒน์สิริพานิชบุตรชายของหัวเขียง ประยุทธ์สิริพานิช ชนินรุ่งธนเกียรติ บุตรชายของเกษมรุ่งธนเกียรติ และสายตรงบิ๊กอ้วน ปิยรัตน์ติยภัยรัตน์บุตรสาวยุทธตู้เย็นแห่งเชียงราย ส่วนโฆษกพรรคนั้นยังบลัดสายนาตาชา ศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญ อดีตรองเลขาธิการนายก ในฐานะนักคิดเศรษฐกิจรุ่นใหม่ เบื้องหลังนโยบายสำคัญรัฐบาลแพทองธาร ชายคนนี้จะมาเป็นกระบอกเสียง เพื่อเปิดจุดขายดึงคนรุ่นใหม่ รักษาคะแนนเดิมให้มาลงคะแนนให้พรรคสีแดงมากที่สุด บทสรุปผู้บริหารพรรคสีแดงชุดนี้พบว่า จุดว้าวเรียกราคานับว่าไม่ปัง แต่การวางบลัดมาทับสีแดงคราวนี้พบว่า แพทองธารตัดชื่อคนการเมืองรุ่นเก่า รุ่นกลาง ที่ภักดีกับตระกูลชินวัตรมานาน ออกจากการบริหารพรรคงวดนี้ไปหลายคน เป็นการวัดใจว่าการวางทีมงานบริหารพรรคคราวนี้ของเธอจะปังหรือไม่ และคนที่โดนลดบทบาทไป วันข้างหน้าจะอยู่กับพรรคสีแดง หรือจ่อแปรพรรคต้องรอลุ้น